IMF คืออะไรแล้วมันสำคัญยังไงในการลงทุนเหรอครับ
IMF International Monetary Fund คือพูดง่ายๆ ประเทศไหนมีปัญหาตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายที่เขามาช่วย ตอนที่ไม่มีใครช่วยแล้วค่ะ IMF เป็นองค์กรที่ตั้งมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ช่วยดูว่าประเทศไหนกำลังมีปัญหาเศรษฐกิจประเทศไหนกำลังดูทรงแล้วไม่ค่อยดี เพื่อที่จะได้เตือนเขาได้ 1 2 เมื่อประเทศเกิดปัญหาหนักๆขึ้นมาอย่างที่ประเทศไทยเจอปัญหาวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 IMF ก็มาช่วยให้เงินกู้นะคะ แต่ทีนี้ที่ดร. Princess เคยทำงานที่ IMF เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงกับการลงทุน เพราะว่า IMF ต้องจับสัญญาณก่อนเลยว่าประเทศไหนกำลังมีปัญหา หรือว่ากำลังเริ่มจะมีปัญหา จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าประเทศไหนมีพื้นฐานที่ดี หรือว่ามีพื้นฐานที่ร่อแร่ร่อแร่จะได้ไม่ไปลงทุนค่ะเหนือสิ่งอื่นใดการรู้เรื่องเทรนด์เศรษฐกิจเนี่ยมันทำให้เรารู้เห็นโอกาสการลงทุนทั่วโลก แล้วก็รู้ว่าฤดูไหนทรัพย์สินไหนกำลังมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะคะ มาเจอกันได้ในคอร์สออนไลน์รวยยกกำลังด้วยพลังการลงทุนฉบับมือใหม่ค่ะ